ทีนี้เวลาคนไข้มาที่ห้องนี้คุณหมอรักษาอะไรดูเครื่องมือมันเยอะมากไปหมดเลยครับ
ใช่ครับ
วางยาสลบไหมครับ
คนไข้ก็มีตั้งแต่ว่าเป็นมากเป็นน้อยถ้าเป็นน้อยๆเราฉีดยาชาก็ได้
ฮะคือมีสติทุกอย่าง
ทำ มีที่สิ่งทุกอย่าง
แต่เขากำลังซ่อมแซมหลังเราอยู่นะ
ใช่
ด้านในเลยนะ
ด้านในเลยครับถ้าเขาเลือกแบบนั้นก็ได้
เฮ้ย จริงเหรอคุณหมอ
จริงๆครับอย่าว่าแต่ผ่าตัดกระดูกสันหลังเลยผ่าตัดสมองอะผมทำแบบไม่มียาสลบก็มี
ฮะ
ก็คือคุยกับเขาไปแล้วก็ตัดสมองไปเรื่อยๆอันนั้นก็จะดีว่าเราสามารถวัดได้ว่าเขายังพูดได้อยู่นะเวลาตัดจะไม่โดนศูนย์การพูดอะไรพวกนี้แต่ส่วนใหญ่คนไข้กลัวครับ
เฮ้ยคุณหมอ
มาเจอเราก็จะว่าให้วางยาสลบก็โอเคเราวางสลบให้ได้ก็ได้
ก็จะให้วางยาสลบ ครับ
ครับ
ทำนานไหมครับ
โดยปกติก็ใช้เวลา 1-2 ชั่วโมง
1-2 ชั่วโมงเสร็จแล้ว
ใช่ครับต่อหนึ่งข้อนะ
อ๋อ
ในสมัยก่อนก็คือว่าถ้าเราต้องการผ่าตัดเราต้องผ่าตัดเอาเลาะกระดูกออกไปเยอะเลยเพราะว่ามันเข้าไปไม่ได้เพราะเรามองไม่เห็น
อ๋อ
ทำให้ความแข็งแรงมันหายไปเราก็เลยต้องใช้เหล็กดามช่วย
ครับ
นะครับ
นี่เหล็กอยู่ในร่างกายมนุษย์นี่ที่เวลาเขาบอกว่าใส่เหล็กคืออย่างเงี้ยเหรอครับ
ที่จะต้อง ใช่ครับ
โอ้แล้วมันไม่ไปกวนส่วนอื่นไม่ไปกระทบส่วนอื่นใช่ไหมครับ
คือโดยปกติเหล็กที่อยู่ในร่างกายก็ออกแบบมาให้อยู่ในร่างกายได้แต่ที่จริงถ้าเราไม่มีวัตถุแปลกปลอมในร่างกายก็จะดี
อ๋อ
ถ้าเผื่อเราทำให้ตัดกระดูกมันน้อยได้เนี่ยมันก็ไม่จำเป็น คนเราเนี่ยก็จะมีรูอยู่ที่ก้นตรงนี้ไม่มีเส้นประสาทที่
สอดเข้าไปที่ก้นเลย
ไม่ใช่รูก้นนะที่ก้นเขาจะมีเหมือนว่าเราคลำดูมันก็จะมีจุดที่มันสามารถเข้าไปได้
อ๋อ อ่าเขาเรียกก้นกบก้นกบประมาณนั้นอ่า
จุดที่อยู่ใต้ผิวหนัง ก้นกบก้นกบ ครับเสร็จแล้วเราก็ใส่กล้องเข้าไป เขาก็จะมองเห็นข้างใน
โหกล้องเล็กมาก
ใช่ครับเล็กนิดเดียว
นี่กล้องเข้าไปแล้ว
ใช่ครับ
ของจริงจะมีเลือดมีอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ใช่ครับมันจะมีเลือดมีน้ำอยู่ในนี้
เต็มไปหมดเลยอายา
เต็มไปหมดเลย ก็ถึงว่าทำไมเลเซอร์มันไม่ได้ทุกชนิดที่ใช้ได้
ครับ
ครับเสร็จแล้วเราก็เอาเลเซอร์ก็ไปยิง ดับไฟห้องนี้ ก็จะเห็นเขียวๆอยู่ตรงนี้จุดที่เราเล็งครับ
ครับ
แล้วถ้าเผื่อเราต้องการทำลายแล้วก็เปิดเลเซอร์ยิงเข้าไปให้หมอนรองกระดูกที่ปิ้นมันหายไปได้
ก็ยิงปุ๊บแค่นี้
ปึ๊บหายเลยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว1 ชั่วโมงที่คุณหมอว่า
ใช่ครับเปิดไฟหน่อยได้ครับ อีกกรณีหนึ่งสมมุติว่าส่วนที่กดทับมันมีใหญ่มากไม่ใช่หมอนรองกระดูกอย่างเดียวแต่ต้องไปตัดกระดูกด้วยซึ่งเป็นกระดูกที่ชิ้นค่อนข้างใหญ่ถ้าเล็กๆเราใช้เลเซอร์อย่างนี้ได้แต่ค่อนข้างใหญ่เราใช้กล้องช่วยครับปกติก็คือว่าถ้าคุณอยากเห็นข้างในคุณต้องแหวกตัวกระดูกออก แต่ว่าถ้าแบบใหม่ก็คือว่าถ้าคุณอยากเห็นข้างในคุณไม่จำเป็นต้องแหวกมันก็ได้คุณใช้กล้องส่องเข้าไปคุณก็จะมองเห็นข้างในเหมือนกันเห็นชัดกว่าด้วย
อ๋อ
เราก็สามารถสอดอุปกรณ์ต่างๆผ่านกล้องเข้าไปสมมติมันมีหมอนกระดูกปิ้นแล้วก็เข้าไปคีบหมอนรองกระดูกได้ หรือมีกระดูกงอกเราใช้ตัวกอเข้าไปกรอได้อะไรเงี้ยครับ
ผมถามนิดนึงครับคุณหมอโรงพยาบาลทั่วไปที่ก็มีคุณหมอศัลยแพทย์เหมือนกันที่ผ่าตัดกระดูกสันหลังอย่างเงี้ยนะครับกับโรงพยาบาลของคุณหมอข้อแตกต่างของเครื่องมือคือยังไงครับ
อย่างแรกก็คือว่าเราต้องมีคนที่มี skill ในการขับรถฟอร์มูล่าวันให้ได้ก่อน
ครับ
คุณซื้อรถมาถ้าคุณขับไม่เป็นคนขับก็อาจจะมีปัญหาด้วย
ครับ ต้องมีชูมักเกอร์ก่อนคุณหมอเป็นชูมักเกอร์
ตอนที่ชูมักเกอร์ หมอที่อยู่ในทีมผมก็เป็นชูมักเกอร์เหมือนกัน
อ๋อ